สวัสดีค่ะ ทำกับข้าวไปวัดกับป้าชีสัปดาห์นี้นะคะ ป้าชีไม่ได้ทำกับข้าวอีกแล้วค่ะ แต่ว่าป้าชีทำเป็นขนมหวาน ซึ่งป้าชีใช้ถั่วขาวเป็นตัวหลักนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเมนูขนมหวานโดยใช้ถั่วขาวของป้า ซึ่งก็คือถั่วขาวต้มธรรมดานี่แหละค่ะ หน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ ส่วนผสมค่ะ ถั่วขาว น้ำตาลมะพร้าว กะทิ แล้วก็ใบเตยค่ะ เดี๋ยวจะสงสัยกันค่ะ ทำไมป้าต้องทำป้ายนะคะ คืองี้ เวลาไปขึ้นโต๊ะอ่ะ มันก็มีอาหารหลายอย่างใช่ป่ะ บางอย่างมันก็ดูง่ายเนาะ มันก็รู้เลยว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าบางอย่างมันก็ดูไม่ออกไง ก็สงสัย แต่ถ้าป้าทำแบรนด์อย่างนี้ใช่ไหมล่ะ พอป้าทำแบรนด์เสร็จ ท่านก็หยิบขึ้นมาดูเลย แล้วท่านก็อ่านอ๋อ สองวิต้มถั่วขาว อ่ะ ท่านก็รู้แล้วว่าในนี้เป็นอะไร เรื่องของเรื่อง ป้าเองก็ชอบทำของแปลกค่ะ ของแบบที่ไม่ค่อยมีใครทำกันน่ะ ก็ธรรมดาเนาะ ถ้าหาง่ายๆได้ในตลาดก็ซื้อเอาสิ เราก็ทำของที่แบบว่ามันหาไม่ได้ง่ายๆในตลาด จะได้ได้กินอะไรที่มันแบบว่าไม่ซ้ำซากจำเจแบบนี้ มันก็จะเป็นยี่ห้อสองวิถั่วขาวต้ม เราจะต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่ถั่วขาวไปต้มไปเรื่อยๆจนถั่วขาวสุกนะคะ อันดับแรกก็ต้องหอมๆด้วยใบเตยก่อนค่ะ
เพราะว่าผมเชื่อว่าเดี๋ยวจะมีหลาย
น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่ถั่วขาวลงไปค่ะ
ๆท่านแหละ วันจันทร์ที่สิบสองนี่อาจจะยื่นใบลาไว้ก่อน
ดูหน้าตาของถั่วขาวที่เราต้มไว้ค่ะ ถั่วขาวอะค่ะ เป็นถั่วที่แบบแข็งมากค่ะ ต้องต้มนานๆค่ะ ไม่งั้นไม่นิ่มนะคะ ตอนนี้ก็ต้มไปจนน้ำงวดแล้ว เดี๋ยวป้าจะเอาใบเตยออกก่อนนะคะ คือน้ำตาลมันอยู่ในถุงมันยากนะคะ ป้าก็เลยเอาใส่ถ้วยไปก่อน โอ้เดือดปุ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 ดเลย ถ้าเดือดปุดปุดแบบนี้เดี๋ยวเรายกลงนะคะ แล้วเราจะทำหัวกะทิรอไว้เลยค่ะ ใส่หัวกะทิค่ะ อันนี้คือน้ำใบเตยผสมกับแป้งข้าวเจ้านะคะ จะทำให้หัวกะทิที่ไปราด ถั่วขาวเราอะค่ะ มันข้นขึ้นค่ะ ค่อยๆคนไปนะคะ เติมเกลือด้วยนะคะ เพราะว่าควรจะมีรสชาติเค็มปะแล่มปะแล่มค่ะ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่คนเนี่ยเดี๋ยว แป้งข้าวเจ้าที่เราใส่ลงไปอะค่ะ มันจะทำให้จับตัวกันเป็นก้อนนะคะ กะทิสำหรับราดหน้าขนมเราเริ่มมีความแบบเดือดเล็กน้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพอเดือดแล้วก็ปิดแก๊สค่ะ แล้ววันนี้ก็อาบน้ำเข้านอนได้ พรุ่งนี้เช้าค่ะจะมาอุ่นสักรอบหนึ่งนะคะ เราค่อยราดลงไปบนกล่องค่ะ นี่ไงเดือดแล้วเดือดแล้วเดือดแล้ว ปิดเลยค่ะ เราตักถั่วใส่ค่ะ
สมิกส์นะครับได้รางวัลสาขาวรรณกรรมนะครับ ส่วน ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของผมนะ รางวัลที่ยิ่ง
แล้วก็ราดด้วย กะทิ เค็มๆมันๆค่ะ
น้องลาล่ารู้เลยมันไม่ได้เลยนะครับ อ่าก็เคยได้ไง
หลังจากนั้นเราท็อปปิ้งด้วย
คว้ารางวัล
งาขาวค่ะ
ของรางวัลสันติภาพและ
ก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้
ทุกรางวัลนี้นะครับในปีนี้นะฮะเขา
ปิดฝาค่ะ
ปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดนี่จะมีการรับรางวัลโนเบลขึ้นไปมากแต่ปรากฏว่าปีนี้เป็น
ก็จะเป็นถ้วยที่สวยงามแยกชั้นแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวทำไง
สองวิถั่วขาวต้มค่ะ
ต้องส่งรางวัลไปให้กับผู้ที่
ที่เหลือนี่เดี๋ยวเราเอาไปฝากพ่อหลากับแม่เกสรค่ะ
เอาเอาก็คือครับองค์การ
ถั่วขาวต้มพร้อมที่จะเดินทางไปวัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาไปวัดสิบถ้วยค่ะ อีกสองถ้วยฝากชายในเครื่องแบบหน้าป้อมนะคะ ส่วนในกล่องใหญ่ๆนี่สามกล่องจะเอากลับบ้านค่ะ ไปฝากพ่อหลาแม่เกสรนะคะ ไปค่ะ ไปวัดกัน สีสันหน้าตาไม่เหมือนกับอยู่ที่บ้านแล้ว เพราะว่าระหว่างการเดินทางมีการสั่นสะเทือนค่ะ ปนกันมาเรียบร้อย วันนี้ขึ้นศาลาค่ะ เพราะว่าฝนตก
ทำสมาธิบ่อยๆ นั่งสมาธิทุกวันก็ดี ทำอะไรก็ตั้งสติ
เรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนูถั่วขาวที่มาวัดค่ะ ถั่วขาวเป็นถั่วที่แข็งนะคะ ป้าชีแช่น้ำหนึ่งวันหนึ่งคืน ต้มอีกสองชั่วโมงก็ยังแข็ง ถ้าใครคิดจะทำต้องต้มให้นานๆกว่านี้นะคะ อย่าลืมอนุโมทนาสาธุกับป้านะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ